แต่ถ้าเกิดเป็นเช้ากับเย็นเนี่ยจะอยู่ที่
อ่าฮะ
450,000 ต่างกันแสนเดียวเป็นไงวิวดีปะล่ะ
อ๋อความแบบ เฮ้ยมันเหมือนเป็นแบบว่าวิวพาโนรามาเลย
เราก็คือสามารถนี่เปิดแล้วก็คือให้เป็นพื้นที่โล่งๆอย่างนี้ไปเลย
อันนี้ประตูอะไรประตูบ้าน <laughs> ประตูแบบประตูบ้านใหญ่เลยปะ
มันใหญ่มาก ร้าน 1823 Tea Lounge by Ronafel นะคะใช่ขนมอร่อย
อ๋อฮะอ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ภูริค่ะ
พี่ปุ๊กค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่ปุ๊กพามาเที่ยวออกมาเกสรมาจ้าวันนี้
เอ้ ยพามาห้างเฮ้ยเป็นห้างหรูเลยนะ
แต่ว่าเปลี่ยนใหม่วันนี้เราจะรีวิวห้างกันหน่อย
ไม่ใช่
อ้าวทำอะไรเอ่ย
เอ้ยเรายังคงคอนเซปต์เราจะมาดูสถานที่จัดงานจ้า
คือในห้างเนี่ยนะ
ใช่ในเกสรเนี่ยค่ะมีนี่เรากำลังจะขึ้นลิฟต์ไปแล้วชั้น 19 เลยครับผม
เฮ้ย คืออ๋อ ก็คือมาที่ห้างนี่แหละแต่ว่าอยู่ชั้น19
ใช่แต่ตอนแรก
มันมีชื่อเรียกไหมชื่อเรียกว่า
มีชื่อเรียกของเขาอยู่ Gaysorn Urban Resort ค่ะ
เฮ้ยเราถึงแล้ว
ก็คือถ้าสมมติว่าแขกเข้ามาปุ๊บ เรามาเจอตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้
อ่าฮะ
เราสามารถใช้เคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นโต๊ะ register ได้นะ
อุ้ยแล้วหนูเอาผ้าอะไรปิดได้เปล่า
ได้หมด เธอสามารถ decorate ได้หมดเลยจ้าแล้วก็มีเธอเห็นจอทางด้านนั้นก็คือ
อ๋อ โอเค เฮ้ยยังไงอะถ้าเดินเข้าไปได้เปล่าเพราะว่า
ได้เลย <laughs> ไกลไกลเกิน
<laughs> ดูไกลอ่า
ก็คือสามารถแบบว่าเอาโลโก้เอารูปภาพอะไรต่างๆมาใช้
อ๋อก็หมายถึงว่า
มาฉายตรงนี้ได้หมดเลยจ้ะ
จอที่เนี่ยทุกจอสามารถแบบว่าจะเอาโลโก้มาใส่ได้
เราใช้ได้หมดเลย ถูก
อืมที่นี่มีห้องอะไรยังไงบ้างคะพี่ปุ๊ก
ที่นี่มีห้องจัดงานหลายไซส์มาก อยากเปิดที่ห้องนี้เลยห้องแรกเพราะว่าวิวสวยมาก
อือฮึ
นี่เลยค่ะทางเดินไปห้องนะคะ อยู่ด้านหลังเราเลยไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่ะไปดูกันเลยค่ะ
เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ตรงนี้จริงๆ สามารถใช้เป็นซุ้มถ่ายภาพก็ได้
อ๋อเป็นแบบว่า backdrop ถ่ายภาพตรงนี้เราก็เรียกว่าเป็นแบบ
ใช่
foyer ไปเลยแล้วกันใช่ไหม่อ๋อ
ใช ถูกต้อง ก็คือวางซุ้มถ่ายภาพได้แกลเลอรี่ได้หรือถ้าใครแบบว่าแขกเยอะจริงๆแล้วเราจัดเป็นลักษณะเหมือนเป็นไลน์บุฟเฟ่อะไรเงี้ย
อือฮะ อือฮึ
ต้องดึงรายอาหารออกมาไว้ด้านนอกก็คือใช้พื้นที่บริเวณได้
อ๋อ อ๋อคือเราสามารถใช้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยได้หมดเลยอ่า
ใช่คือจริงๆ ถ้าสมมติว่าเราใช้ไม่ว่าจะเป็นงานเช้าเที่ยงเช้าเย็นหรืออะไรเงี้ย ข้างบนเนี้ยเราเป็นของเราหมดเลย เราจะจัดสรรปันส่วนว่าเราจะใช้อะไรทำอะไรคือได้หมด
อ๋อ เฮ้ยคือรู้แล้วว่าราคาจะแรงหรือเปล่า
เฮ้ยฉันจะบอกเลยว่าราคาดีงามมาก
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันเลยดีกว่า
ได้เลยนี่เขาทำไว้ให้อย่างดี
อันนี้ดีหน่อย ยังไงจ๊ะ
แต่ก็เธออย่าเพิ่งสิผ่านตรงนี้ไปได้ไงก่อนเบรกตลอดนี่ชื่อห้อง
เฮ้ย เบรกตลอดเบรกตลอดไม่ยอมพูด
Crystal Box แต่แล้วตรงนี้อยากให้อยากดูจอลงมาก่อนนะจอก็คือตรงนี้เหมือนกันสามารถเอา
ก็คืออย่างที่บอกว่าจอทุกที่ที่แห่งเนี้ยสามารถใส่โลโก้หรือว่าใส่แบบว่าอะไรก็ได้ที่อยากจะใส่
ถูกต้อง ใช่แล้ว ถูกต้องอะไรก็ได้
โอเค เออ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดู Crystal Box ว่ามัน Crystal Box ยังไงครับ
เฮ้ยมีความแบบ
เป็นไงวิวดีปะล่ะ
เฮ้ยมันเหมือนเป็นแบบว่าวิวพาโนรามาเลย
แล้วเป็นวิวแบบเมืองมุมสูงสวยอะนี่เซ็นทรัลเวิลด์ก็คืออยู่ตรงข้ามไปเลยจ้า
อ๋อ ชี้ชี้ไงแบบชี้แบบไม่มั่นใจ <laughs> ชี้ชี้แล้วก็แบบอันไหนวะอย่างเงี้ยวะ
<laughs> เอ้ยตรงไหนวะตรงไหนวะ เฮ้ยสวยงาม
ไฟเฟยอะไรอย่างนี้เขามีให้หมดเลย
ถูกต้องอยู่ในแพ็กเกจหรือถ้าสมมุติว่าแบบนี่ที่มีเขาฮีให้ยังแบบจัดจ้านไม่พออยากเอามาเพิ่มก็สามารถแบบเอามาแขวนเอามา
อ่าฮะ อ่าฮะ
hang อะไรต่างๆได
อ๋อเพิ่มเติมได้เรานำเข้าได้นะคะพวกนี้
้ เออเราชอบมากนะนี่ daylight
อย่างเวทีนี้เราก็ต้องเอามาเอง
เฮ้ยเขามีให้พกมาจากในกระเป๋าเหรอเราก็ออกมาซึ่งเวทีของห้องเนี้ยเขาก็จะแบบไม่สูงมากมันเป็นสไตล์เหมือนงานอบอุ่นไงคือห้องเนี้ยถ้าสมมุติว่าแบบว่าเป็น
<laughs> อ๋อก็มีให้เหรอ <laughs> อ่าฮะ ใช่
theater อะไรอย่างเงี้ยคือ maximum นี่ได้ถึง200เลยนะ
โอ้เยอะอยู่นะพี่ปุ๊ก่
ใช แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นโต๊ะจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ได้ประมาณแบบ12โต๊ะเพราะเขามีพื้นที่โต๊ะ
120 คนประมาณนี้
แล้วก็ถ้าเป็นค็อกเทลเนี่ยก็จะอยู่ได้ราวๆประมาณ150ก็แบบกำลังดีนะงานน่ารักน่ารัก
อืม ใช่มันเหมาะกับแบบเป็นห้องคือมันได้ทุกพิธีการถูกไหม
ได้ทุก ใช่เช้าก็ได้กลางวันก็ได้หรือจะเย็นก็ได
อ่า หรือเป็น after party ก็ยังได้
้ ถูกต้องนี่เราชอบมากเลยนะด้วยความที่แบบเหมือนมันเป็นความ indoor outdoor เราใกล้กันมากอะถ้าสมมติใครแบบแขกเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมากกว่า120
ค่ะ อืม
150นี่เราสามารถเปิดบริเวณ
อือฮึ
outdoor อย่างเงี้ย
อ๋อก็คือแบบเปิดทั้งสองที่ได้เลย
เพิ่ม นอกจากแสงที่เขามีให้แล้วค่ะเขายังมีเสียงให้เราด้วย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
นี่ลำโพงอยู่ด้านข้าง
ก็คือเราไม่ต้องนำเข้าแบบถ้าเกิดว่าแบบชุดเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
แบบเราจะเป็นแบบอารมณ์วง trio อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยัง
อ่าฮะ
support ได้อยู่แต่ถ้าสมมุติเป็น
อ๋อ
full band อะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบว่า นำเข้ามาเล็กน้อย
นำเข้า มีจอไหมเนี่ย
เธอนี่เขาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ด้านหลัง
อ๋อก็คือเหมือนทุกที่นะคะก็จะสมมติสไลด์ลงมา
ใช่ นอกจากว่าถ้าเกิดใครแบบว่าตกแต่งแบบจัดเต็มอ่ะก็อาจจะเอาเวทีเนี่ยไปไว้ฝั่งนู้นก็ได้ แล้วก็ตรงนี้กระจอก็
อ๋อเราสามารถแบบย้ายไปตรงไหนก็ได้
จะได้ชัดๆเลยโอเค
โอเคก็ถือว่าครบนะห้องในพี่ปุ๊กเพื่อเป็นขนาด่ที่กำลังแบบพอดีด้วย
ใช ถูกต้องแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็โอ้ครบทุกอย่าง
แล้วก็วิวดี นะแต่ตอนนี้อยากออกไปข้างนอกแล้ว
เฮ้ยอยากไปดูแล้วนะ
ไป
ไปครับผม เฮ้ยเสื้อไม่แห้งเสื้อไม่แห้ง
ทำไมอะต้องตากหน่อยเหรอ
<laughs> ต้องตากแดดหน่อย
เออ รู้สึกว่าพี่เขาบอกว่าดำเหลือเกินตากแดดจะได้สว่างหน่อย <laughs> ชอบบรรยากาศนะคะข้างนอก
เฮ้ย <laughs> โอเค เออ
คือจริงๆอ่ะบรรยากาศมันก็คล้ายๆอยู่ข้างในแหละแต่ว่าคือเนี้ย
ใช่แต่มันตอนนี้มันเป็นแบบอารมณ์ outdoor อ่ะ
อ่า
นี่ตอนนี้แต่ตอนนี้คือเที่ยง
อ๋อก็คือจะแดดตรงหัวนิดนึง
เออแต่ว่าจริงๆมันยังมีพื้นที่ที่ยังอยู่ในร่มอยู่นะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าพื้นที่ตรงนี้คือมันใช้ได้ตั้งแต่เช้าเลย
อ่า อ๋อ
เออเช้าเสร็จอาจจะแบบเนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ยอาจจะแบบไปทานข้าวไปเข้าไปทานข้างในแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยตรงนี้ก็ใช้ได้
อ่าฮะ ใช่จริงๆหนูชอบแบบถ้าเป็นหนูนะหนูอยากจัด after party ข้างนอก
เฮ้ยนี่ก็เก๋
เพราะได้ข่าวว่าแบบตรงเนี้ยมันไม่ชิดกับอะไรเราสามารถเสียงดังได้
แล้วฉันชอบตรงนี้นะเขาบอกแอบมีมาบอกว่าตรงนี้พระอาทิตย์อาจจะตกลงข้างหลังตรงนี้ตรงข้างหลังเซ็นทรัลเวิลด์นี้เลย
ตรงไหน อ๋อก็คือเราสามารถแบบถ้าเราจัดงานเราก็จะได้บรรยากาศตรงนั้นด้วย
ใช่ คือแบบถ้าใครมีแบบว่าอาจจะเป็น pre cocktail หรือว่าจะเป็นซุ้มถ่ายภาพอยู่ข้างนอกก็ได้นะ
อือฮึ อ่า
มันก็คือแบบเก๋ไปอีกแบบได้บรรยากาศแบบ
อันนี้ จำลองเป็นเวทีอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อันนี้ เฮ้ยตรงนี้ก็คือสวยนะ
ใช่
อาจจะเป็นแบบว่ามายกน้ำชาหรือมารดน้ำสังก็ได้
อ่า เฮ้ยตรงนี้เลยใช่ไหมแบบ
อ่า
ก็มีโต๊ะเต๊ะมาตั้ง
เพราะว่าจริงๆอะตรงเนี้ยคือแดดมันจะมาไม่ถึงนะถ้าช่วงแบบประมาณแบบ10 โมงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือตอนที่เราอยู่11
ยังไง
โมงก็ยังไม่มีนะแดด่
ใช
ตรงนี้นี่มันน่าจะได้สักกี่คนได้พี่บุ๊กว่า
พี่ว่านี่ได้ค่ะประมาณแบบ70-80ไปถึง100เลยนะ
อ่า
แล้วจริงๆถ้าสมมุติว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรเราใช้2ฟังก์ชันอะเออแขกอาจจะมาอยู่ด้านนอกบ้างอยู่ด้านในบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อ เดินสลับกันไปแบบหนาวหนาวปุ๊บออกมาข้างนอกบ้างแล้วร้อนปุ๊บเข้าไปข้างในบ้าง
อ๋อ อ่า ได้แล้วก็จริงๆอ่ะที่เนี้ยเขาเคลมไปเลยนะว่าเคยมีจัดงานอ่ะถึง500คนนะใช้
ค่ะ ฮะ
ใช้เนี่ยปิดทั้งหมดเนี่ยใช้ถึงได้ถึง500คนเลยนะคะ
อ่า อ๋อแสดงว่า
ก็คือมันแบบมันจริงมันมีพื้นที่อื่นๆอีกเดี๋ยวเรายังไม่จบ
มันไม่เป็นปัญหาเรื่องจำนวนก็คือไม่ต้องกังวลว่าของเขาจะมีแค่ที่นี่มันมี2ชั้นใช่ไหมปุ๊กอ่า
ใช่ ถ้าสมมติเรามีแขกเยอะจริงๆแล้วอยากใช้ที่นี่เราสามารถจัดสรรบริเวณได้หมดเลยอะว่าจะให้แบบเอ๊ะตรงนี้อาจจะเป็นพิธีหนึ่งตรงนี้เป็นอีกพิธีหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้ก็คือได้หมด
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกัน
ไป ไปเลย
ได้ข่าวว่าห้องเยอะมากที่นี่
ห้องเยอะ
โอเคตรงนี้บรรยากาศหนูรู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นแบบคอนโดเหมือนบ้านเหมือนอะไรแบบนี้ไหมพี่ปุ๊กว่า
มันดูแบบอบอุ่นนะแล้วจริงๆพื้นที่ตรงเนี้ยคือถ้าสมมติอย่างที่ว่าแขกเยอะอะตรงเนี้ยก็สามารถจัดโต๊ะ
ค่ะ อ่า อ๋อก็คือสามารถมาแถวนี้ได้หมดเลย
ใช่โต๊ะตรงนี้คือสามารถเอาออกแล้วเขาก็เซตโต๊ะอะไรอย่างงี้ได้
แอบเห็นด้านนอกตรงนี้ออกไปได้ปะ
ได้นี่ตรงนี้ก็คือเป็นอีกห้องนะคะชื่อว่าห้องทีพอต
อ่า เออ
เขาจะเป็นแบบว่า
อย่างว่าไอ้ตรงจอนี้เราก็สามารถใส่ได้เหมือนเดิม
ใช่ อาจจะแบบว่าญาติๆหรือเพื่อนเจ้าสาวหรือใดๆมาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือบรรยากาศดีไปไหน
โอ้ยชอบอ่ะ คือรู้สึกชอบนะแบบว่าเหมือนแบบคือมันมีสวนอยู่กลางเมืองอ่ะนึกออกไหม
ใช่ คือแล้วตรงเนี้ยสามารถอย่างเงี้ยนะทำเป็นมุมรับตัวเจ้าสาวได้เลยนะ
อ๋อได้ได้แล้วใส่สวย
เฮ้ยอันนี้เป็นเจ้าสาวเหรอแล้วก็คือเจ้าบ่าวมาเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันก็คือวิวดีอ่ะเฮ้ยสวยอ่ะ
ได้ปะ เออแล้วมันก็เป็นที่สูบบุหรี่ด้วยตรงนี้ ก็คือมันก็จะเชื่อมกับห้องข้างในก็คือเราสามารถเข้าห้องได้
ดวก ใช่แล้ว อันนี้จะเป็นห้องเล็กๆแบบว่าเพื่อนๆมาแต่งตัว
อ่า
หรือว่าจริงๆแล้วว่า
แต่งตัวเหรอไม่แต่งนะที่เนี่ยมันจะสว่างไปนะคนจะเห็นหรือเปล่า
มันจะเขินเหรอแต่งหน้าไงแต่งหน้าก็ได้
เออ แต่จริงๆที่เนี่ยมันไม่ได้ว่าจัดงานแต่งงานอย่างเดียวพี่ปุ๊กมันสามารถแบบมา
ใช่
meeting หรือว่ามาแบบว่า
อีเวนต์
เออหรือว่าแบบ co-working space เนี่ยที่เนี่ยมันเป็นแบบนั้นด้วยใช่ไหมพี่ปุ๊ก
อะไรต่างๆก็คือถูกต้องก็คือถ้าสมมติเราแบบเฮ้ยยังไม่ได้มีแผนจะแต่งงานแต่อยากมานี่เขามี
ค่ะ
co-working space
อ่า
เดี๋ยวเราเดินเดินอ่ะเราก็จะเห็นแบบว่าพื้นที่ที่เขานั่ง
เผื่อใครชอบบรรยากาศแบบนี้แล้วก็แบบมาแนะนำที่นี่
ใช่เผื่อเบื่อเบื่อไง
เฮ้ยก็คือบริเวณตรงนี้เนี่ยคือแบบมันเชื่อมกันหมดคือมันอ้อมไปฝั่งนู้นถูกไหมเฮ้ยอันนี้ที่บอกไหมว่า
ใช่แล้วมันเป็นเหมือนวงกลมอ่ะ
co-working space
นี่ใช่เลยตรงนี้นี่ถ้าใครไม่ได้แบบ
ก็คือสามารถมานั่งทำงานหรืออะไรแบบนี้
มาซึมซับบรรยากาศยังไม่ต้องแต่งงานก็ได้
หรือว่ามาจัดหรือว่าถ้ามาจัดงานแต่งงานก็คือตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งสามารถแบบทำอะไรได้หลายอย่างพี่ปุ๊กคิดว่า
ใช่ ถูกคือตรงเนี้ยคือมันเป็นของเราทั้งหมดอะชั้นเนี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเราเลือกได้เลยว่าเราจะอยากว่ามุมนี้เป็นไว้สำหรับอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เราอยู่ตรงนี้นี่ค่ะคือโคคูน่าเลาส์ค่ะ
อ่า โอเค ค่ะ อุ้ยวันนี้จะได้กินข้าวแล้วอ่ะ
ยังก่อนยังไม่เสร็จงานเลยยังมีอีกหลายห้องที่จะต้องไปเดินด
โอ้ยทำไมอ่ะอันนี้ก็เป็นูอีกหนึ่งห้องนะอันนี้ก็เป็นทีพอร์ตส่องเหมือนกัน
ใช ก็คือคล้ายๆห้อง P-POD หนึ่ง
อ่า
ฟังก์ชันก็คือเหมือนกันแล้วก็นี่ที่อยากโชว์อยาก
เออ
present นิดนึงตรงนี้
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราจัดงานเช้าอ่ะแล้วแบบว่าอยากจะเอาโซนเนี้ยเป็นโชว์
อือฮึ
coffee break อ่ะก็ทำได้นะมันก็ดูเก๋ไปอีกแบบนะเหมือนแบบว่าเอ้ยมาทานร้านอาหารมาคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเราใช้บริเวณนี้
อืม อ๋อ อ่า เราก็สามารถแบบจัดแบบว่าตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้เป็นแบบซุ้มอาหารเป็นลายอาหารแล้วก็ตรงนู้นก็เป็นที่นั่งแขกมีบาร์น้ำโอ้ยเก๋นะ
เออ เอ ต้องขออนุญาตเข้าไปดูเลยได้ป่ะ
ได้ค่ะอยากเข้าไปดูได้เลยครับผม
อ๋อโอเค คือทุกที่อ่ะทุกห้องเลยอย่างที่เขาแจ้งจริงๆว่ามันเป็นแบบ
มัน
daylight จริงๆใช่ก็คือแบบว่าจะได้แสงธรรมชาติในแบบในทุกๆพื้นที่ที่เราเดินไปเลยนะคะ
ใช่ ถูกต้องนี่เขาหมดกระจกไปกี่เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวต้องนับถ้าเกิดใครดูนับก็อะไรอ่ะ
โอ้ยอันน่าสงสาร
โอเคไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่า
ได้เลย
โอ้แคบอ่ะจะคือประตู
เอา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเธอไปห้องไหนอ่ะเดี๋ยวก่อน
อ๋อไม่เอาทางนู้นได้เหรอ
เฮ้ย มันมาทางนี้เดินกว้างๆไม่เอาเหรอ
อ๋อโอเคโทษค่ะพี่โทษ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  ก็ไม่รู้นึกว่าประตูมันแคบจังมันเตี้ยจังเนี่ย
เฮ้ย
คือเมื่อกี้ไม่น่าเล่นอ่ะเพราะว่าแบบคือเหงื่อออกอะนะแบบเริ่มเปรี้ยวเริ่มอะไรได้กินบ้าง
เฮ้ย เฮ้ยแล้วที่นี่คือแบบว่าไม่ได้เป็นโรงแรมนะเขาจะไม่มีห้องอาบน้ำแต่ฉันอยากจะบอกว่าที่นี่เขามี
ก็คือจะไม่มีห้องอาบน้ำ เฮ้ยเบรกเก่งมากทำไมยังไง
ก็คือ
นี่เหรอ
นี่ตรงนี้เลยคือถ้าสมมติว่าแบบบ่าวสาวแบบจัดงานเช้าเย็นอ่ะแล้วแบบอยากอาบน้ำเล็กน้อยอ่ะ
อ๋อ อ่าฮะ อืม
ก็คือเขามีให
เฮ้ย้ดีนะก็คืออารมณ์เหมือนโรงแรมเลยนะมีไดมีเดยมีอะไรด้วย
ใช่แล้วโลกเอ้ยมาสดชื่นก่อนแล้วก็ค่อยไปลุยต่องานเย็นเงี้ย
อ๋อหรือว่าแบบว่าตอนเช้ามาแต่งหน้าแต่งตัวที่นี่ก็มาอาบน้ำที่นี่ก็ยังได้
ถูกต้องโอ้ยเขาครบนะถึงเขาไม่ใช่โรงแรมอ่ะแต่เขาก็แบบว่าพยายามเก็บ
เฮ้ยเจ๋งไปหมดเลยอ่ะ
detail เล็กๆให้มันแบบว่าให้คู่บ่าวสาวได้ใช้ครบเงี้ย
อืม เอออันนี้ก็มีห้องอ๋อ
เฮ้ย เราพาเดินให้วกวนไปหมดเลยจริงๆเราเดินเป็นวงกลมนี่แหละ
เฮ้ย อ๋อมันก็คือวงกลมรอบๆโอเค
โอเคค่ะนี่อีกห้องนึงชื่อห้อง The Lawn
อ๋อโอเคเดี๋ยวก็เข้าไปดู
เข้าไปเลยนะ
อาจจะดูว่าห้องนี้เหมาะกับฟังก์ชันอะไรนะคะ
ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นแบบห้องฟังก์ชันเล็กๆได้พิธีสงฆ์ก็ได้นะคือถ้าสมมุติว่าใครแบบช่วงเช้าพิธีสงฆ์แบบแยกไปเลยหนึ่งห้อง
อืมงานมั่นได้ไหม อ่า อืม
แล้วก็ย้ายแขกเอาแล้วก็ให้แขกไปแบบอีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ยไปอีกโซนนึงก็คือทำได้
นี่เดี๋ยวขึ้นภาพพี่โน้ตวรรณศิลป์แน่ใช่
ที่เคยจัดงานที่นี่ใช่ไหม เห็นไหมที่นี่ก็ยังคงคอนเซปต์ว่าทุกห้องมี daylight ค่ะแต่ว่านี้เขาปิดม่านเอาไว้เฉย
ใช่ก็คือ อ่า ปิดไว้เดี๋ยวมันสว่างเกินแล้วหนูจะกลายเป็นแบบ
เดี๋ยวจะมีคนแอบมองเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะเซเลบดาราเหรอ
<laughs>
ไปห้องต่อไปกันเดี๋ยวาโอเค
นี่ห้องข้างๆกันนะคะแล้วออกจาก The Lawn นี่ก็เป็น The Oak
โอเคเดี๋ยวเข้าไปเลย
อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นโอ๊ก2เรามีโอ๊ก 1 แล้วห้ามฉันเป็นนักห้ามเพราะว่าโอ๊ก1คือเขาเซตไว้แล้วสวยงาม
ห้ามทุกจุดห้ามทุกจุดทำไมอ่ะ อ๋อโอเคอันนี้คือเฉลยไปเลยตรงนี้ก็สวยเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามันเป็น
<laughs> เฉลยไปเลย
co-working space เมื่อกี้ก็คือช่วงตรงนี้
ถูกต้องไงยาวมาถึงตรงนี้
เออน่ามานั่งทำงานนะคะแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้งานน่าจะหลับ
เนาะ ว้าย
<laughs> อ๋อนี่ก็คืออีกห้องหนึ่ง The Oak หนึ่ง
โถ วิวเขาอาจจะสวยนี่ The Oak หนึ่งนี่เขาเซตไว้สวยงามก็คือจริงๆตรงนี้สามารถเป็นห้องแต่งหน้าบ่าวสาวก็ได้นะเพราะว่าอันนั้นตู้นั้นที่เขาแอบอยู่อ่ะมันคือสามารถแขวนชุดได้แล้วก็คือเขาอ่ะก็จะเซตมีกระจกมาให้
อือฮึ
เฮ้ยเธอท่องเที่ยวเหรอ
คือจะมาดูไง
<laughs> อยากรู้เหรอเฮ้ย นี่
อ๋อมีกระจก
ก็คือแขวนได้อะไรได้
เออ ไปแล้วนะ
เฮ้ยโดเรมอนเนาะ
<laughs> อ่ะปิดจริงด้วยนะ
bye bye
โอเคมันหมดยังเนี่ยชั้นนี้มันหมด
ยังไม่เอ้ยชั้นนี้หมดแล้วแต่อยากให้แอบให้ดูอีกนิดนึงคือตรงนี้จริงๆห้องเนี้ยมันใกล้กับไอ้ตรง
อ๋อ ค่ะ
foyer
อ๋อ
ของห้อง crystal box
อ่ะแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่พาเดินตรงมานี่เลยอะ
เพราะว่าอยากให้รู้ไงว่ามันเป็นวงกลมแน่ตรงนี้มันเปิดได้
อ๋อ อืมโอเคก็คือเป็นประตูมันกั้น
คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการการ connect กันทุกจุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือสามารถนี่เปิดแล้วก็คือให้เป็นพื้นที่โล่งๆอย่างนี้ไปเลย
อันนี้ประตูอะไรประตูบ้านประตูแบบประตูบ้านใหญ่เลยปะ
บ้านใหญ่มาก
งั้นเดี๋ยวเราชั้นนี้ก็คือหมดแล้ว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูอีกชั้นหนึ่ง
เราไปออกกำลังกายต้นขาเล็กน้อย
เราจะขึ้นชั้น
สองนะคะชั้น 20
20มันคือชั้น 20แต่ว่าสำหรับที่นี่ก็คือชั้น2นั่นแหละโอเคก็คือโดยการขึ้นลิฟต์ไม่ใช่
ถูก ฉะนั้น ไม่ใช่
คือพี่ปุ๊กไม่รู้เป็นไรนะคือ
<laughs> ตัด ความหวังอ่ะ
บันไดทุกที่พี่ปุ๊กต้องเดินขึ้นให้หมด
ต้องเดินนิดนึงให้เราซึมซับประหนึ่งว่าเราเป็นคู่บ่าวสาว
คือจริงๆที่นี่เขาบอกว่าบันไดที่นี่เนี่ยเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะพี่ปุ๊ก
ถูกคือไม่ว่าจะเป็นรับตัวหรือว่าจะแบบว่ารับตัวกันด้านบนแล้วก็เดินบันไดยาวลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยมันก็คือได้เพราะว่าคือมันก็มีความ
อ๋อ ก็คือแบบนักศึกษานั่งรอตรงนี้ได้ไหม
เก๋นะ
เออแล้วก็แบบว่าเดินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมารับตัว
ใช่หรือจะแบบว่ายาวๆขึ้นไปด้านบนแล้วแบบเป็นซีนสวยๆเดินเปิดตัวกันลงมาก็ได้
อ๋อสวยจริงๆนะคะคือว่าคนแบบที่มาจัดงานที่นี่อาจจะเป็นเพราะว่าบันไดก็ได้
เนอะ
ใช่ไหม
มันมีส่วนนะแต่ว่ามันมีส่วนถ้าวันใดวันหนึ่งวันนั้นบันไดไม่อยู่แล้วก็
<laughs> เออถ้าเกิดบันไดอาจจะแบบวันนี้หยุดนะลาก็อะไรอ่ะ
<laughs> ยกตัวเองกลับบ้านไปเลยเหรอ
<laughs> ก็คือบรรยากาศก็คล้ายๆกันนะพี่ปุ๊กเหมือนชั้นล่าง
ใช่แล้วเนี่ยก็จะมีห้องข้างบนก็จะมีห้อง teapot เหมือนกันนี่ก็เป็น teapot 3 teapot 4
อ๋อข้างล่างจะเป็นแบบบรรยากาศสวนข้างบนอาจจะเป็นแบบแนวระเบียง
แต่แค่ ใช่ เป็น terrace ใช่แล้ว
อืมอันนี้ก็เป็นห้องเหมือนชั้นล่างเลยเมื่อกี้ก็คือห้อง teapot 4 3 4คือข้างบนจะเป็นแนวแบบว่าเป็นระเบียงมากกว่าเนอะแต่ก็ห้องคล้ายๆกันขนาดเท่ากัน
ใช่แล้ว ใช่มี terrace ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วตรงนี้ค่ะพี่ปุ๊ก
นี่ห้องนี้คือห้อง The Peak 1และ 2
เฮ้ยห้องนี้นี่หวานมากนะคะบอกเลย
ทำไม
มันเชื่อมมันเชื่อมมันเชื่อมกัน
เฮ้ย
ตลกป่ะ
เฮ้ยโอ้ยฉันจะไม่พูดอะไรก็คือตอนนี้เขาเชื่อมกันไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหวานมากไปได้
<laughs> แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเชื่อมกันเรามี partition มาสามารถกั้นได้
เราไม่ต้องการความหวาน
เฮ้ยตรงนี้ก็มีแบบว่าระเบียงขนาดย่อมเยาวอยู่ตรงนี้ด้วย
นี่ก็เป็นแบบว่าห้องจัดงานมั่นไซส์เล็กๆได้เพราะว่าด้านหน้าที่เมื่อกี้เราเดินเข้ามาถ้าสมมติว่าแบบมี
งานมั่นไหม
coffee break ก็สามารถวางไว้ด้านหน้าห้อง
อ๋อ
แล้วก็ข้างในประกอบเฉพาะพิธีอย่างเงี้ยมันก็ทำได
โอเคทีนี้ก็มีจอด้วยนี่
้ ใช่แล
ใช่เพราะดูสไลด์อยู่แล้วนี่แล้ว
้ว นี่ห้องนี้ก็น่าจะจัดได้ประมาณแบบ50ท่านกำลังโอเค
อ๋อ โอเค
แบบไซส์แบบกำลังพอดีพอดี
ปุ๊กกระปิกกระป๊อกกระแป๊ก
ไง
ไปแล้วดีกว่า
ไปไหนอะไปอีกแล้วเหรอ
อ๋อ
กลับมา
เห็นประตูเห็นประตูอยากออกเออ
ถึงกับประตูไม่ได้ มันก็ดีอีกและอีกเช่นเคยก็คือวิวดีอีกแล้วครับผม
ใช่ก็คือแบบอย่างที่เขาบอกเลยว่า daylight ทุกห้อง
จริงเรา
ค่ะ
confirm แล้วเพราะเราเดินทุกห้องแล้ว
ใช่ก็คือวันนี้เราก็เดินครบแล้วไหมคะพี่ปุ๊ก
นี่ครบแล้วค่ะเพราะว่าในหอบแล้วของจริง
เออจริงๆที่นี่ดูแบบว่ามีแค่2ชั้นแล้วก็ดูแบบว่าไม่น่าจะกว้างมากแต่คือว่าเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าพี่ปุ๊กให้ขึ้นบันได
เนาะ ใช่ ฉันผิดเลยเว้ยโอเค
เออ เดี๋ยวเราไปหาที่สรุปกันดีกว่าว่าราคาเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนเพราะว่ามันอยู่แบบในเมืองหนูคิดว่ามันต้องแพงอ่ะมันอยู่ในเกสรอ่ะ
ตอนนี้ ได้ ไปค่ะ เนาะ แต่ฉันได้ยินมาแล้วฉันบอกเลยว่าราคาดี
เฮ้ยแล้วคืองงนะไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่จะบอกไปเลยว่ากี่บาท
ต้องอุบตลอดอะ
เออ
ก็คือที่นี่เขามีแพ็กเกจเป็นแบบเหมือนเป็น minimum spending
อือฮึ
ถ้าเป็นงานเช้ากลางวันจะอยู่ที่
อืม
350,000
อ๋อจริงๆคิดว่าแพงกว่านี้จริงๆแบบว่าถ้าอยู่ในแบบบริเวณเมืองขนาดนี้
เออ เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นเช้ากับเย็นเนี่ยจะอยู่ที่
อ่าฮะ
450,000ต่างกันแสนเดียว
อ๋อโอ้ก็ไหนๆก็มาจัดแล้วก็จัดมาไปเลยแล้วกันจะได้คุ้ม
เออแล้วก็คือห้องนี่คือมีให้เลือกได้ใช้เยอะไปหมดเลย
ๆอ๋อจะเหมาไปเลยทั้งสองชั้นทั้งหมดเลยก็ได้นะ
เอ อถูก เพราะจริงๆคือถ้าสมมติเรามาจัดอะมันก็คือเหมือนหนึ่งวันเขาจะรับแค่หนึ่งงานเท่านั้น
อ่ามันก็เป็นของเราอยู่แล้วนะพี่ปุ๊ก
เออเพราะฉะนั้นคือไม่มีแขกที่แบบปะปนกันแน่นอนเออ
ได้ยินว่าทีเด็ดที่นี่คืออาหาร
ถูกต้อง
มันยังไงมันมาจากร้านอะไรยังไง
ซึ่ง ถ้าเป็นขนมอะอย่างพวก Coffee Break ที่มันเป็นขนมพวกสโคนพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามากะลองมันจะได้ยิน
เขาจะมาจากร้าน 1823 Tea Lounge by Ronafel นะคะใช่ขนมอร่อย
อ่าฮะอ่า เคยกิน
ยังไม่เคย
<laughs> พูดไปนึกว่าเคย
<laughs> เผื่อกระซิบเผื่อเขาจะแบบลอยๆมาอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อโอเคแล้วอาหารล่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกอาหารเนี่ยพวกอาหารยุโรปอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะมาจากร้าน Riedel
อ่ามีอะไรอยากแบบเพิ่มเติมไหมคะจริงๆหนูก็ชอบที่นี่นะพี่ปุ๊กแบบว่าหนูว่าบรรยากาศโดยรวมมันดูแบบว่า
เออ แล้วราคาคือไม่ได้แรงขนาดที่แบบถ้าสมมติเรามองขึ้นมาเนี่ยอาจจะรู้สึกเฮ้ยมันต้องแพงแน่เลยแต่จริงๆคือไม่ได้แพงเลยนะคะมาค่ะ
อืม อืม โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> อ่า ใช่แล้ว
Subscribe ให้กับ At Your Mind ด้วยวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ